สวัสดีครับวันนี้น้องตีมาถ่ายไซเรนเฮดครับ
โอเค จากที่ไหนครับ
ที่ นี่
ที่นี่เหรอ โอเค ไปเลย อ๋อโอเค ไปเลยครับ
ไซเรนเฮดมาแล้ว
อ่าอยู่ไหนยิงเลย เออยิงไปเลยตามวิ่งเลย โอเค ไปเลยครับพี่ติวพาไปเลยไหนตุ้มนู่นเหรอ โอ้
ดูเดี๋ยว
เอาแอบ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  เอาตามมาเลยตาม
ไซเรนเฮดบอส
ไอ้บอสอยู่โน่น เอาพี่ติวแอบเอายิงเลยติว โอ้
ใส่บัสก้า มาแล้ว
อ่าโอเคไปต่อด้านโน้นไปต่อด้านโน้นไป
ไซเรนเฮดอยู่ในอ่องนี่
นะ โอเค อ่ะพี่ติวพี่ติวเดินไปทางโน้นทางโน้นติวดูดูตรงโน้นโอ้ยดอกไม้สวยจัง
อยู่ในพุ่มไม้
ติว อะไร อ่าอ่ะติวไปทางโน้นปะ อ่าลงไปทางนั้น
อยู่ในดอกไม้นั้น
เอายิงเลย ครับ ตามพี่ติวไปพี่ติวเป็นผู้รู้จักทางไหน ยิงเลย อ่า เอามาตามพี่ติวให้ทันนะติว
ตรงนี้
เอามาเร็วแล้วตามพี่ติวให้ทันมาเร็วมาเอาวิ่งวิ่งวิ่งพี่ติวไปโน่นแล้วครับอู้ยอันนี้คนมือใหม่นะครับ เอาไปยิงรถถังไหน
นกถังอยู่นี่
ไหน ไหนรถถังโอ้รถถังเท่จัง
รถถังพังแล้ว
ไหนนู่นติวติวนู่นนู่น
ไซเฮดยิงใส่
โอ้ยิงยิงมาเลย
ต้องขี่รถ รถถังพังแล้ว
ยิงรถถัง รถถังเอาขับไปเลยขับไปเลยต้อม
บู นบูน
เอาถังยิงเลยเหรอเอายิงยิง
เฮ้ยเฮ้ยมอไซค์มันขับอะไรตอนนี้
ปะเราไปเดินดูตรงโน้นปะเพราะว่ามีสะพานด้วยตรงโน้นปะต้อม
เยอะ เหยียบนี้
ต้อมปะ ถึงแล้วถึงแล้วต้อมวิ่งมา
ถึงแล้ว
เอาแม่พาพี่ติวตามต้อมวิ่ง ตามมาติวติววิ่งไปโน่นวิ่งไปโน่น ดูตรงโน้นตรงโน้น โอเคไปเลยไปเลย
เดี๋ยวใส่รถสูงก่อน พ่อจะมากับพ่อ
เอามาวิ่งให้ทันวิ่งให้ทันพี่มาวิ่งกันตามพี่ให้ทันเอาติวทำไปเลยโอ้ยดอกไม้
ด้วย
สวนดอกไม้
อืมตรงนี้หนู
เฮ้ยมันเป็นเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
เออ
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เอออยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ดูที่ไหน
อยู่ที่สวนพุทธศาสตร์
อยู่ที่หาดเหรอ
ครับเอาเข้าไปเลยติ้วหู